ชีวิตช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สนุกจะตาย ตอนนี้จะตายและเหลือสนุก แบบถามมาตลอดแต่ว่าอุ้มเลือกที่จะไม่ตอบเพราะว่าเป็นโรงเรียนสามภาษาแต่ ไม่เรียนไง เป็นผู้ช่วยของประธานนักเรียนอยู่ อยากที่จะเข้าคณะอะไรแล้วก็มออะไร สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง TP ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมาสักพักใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าชีวิตช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ขึ้นม.6 คือรู้สึกเหนื่อยมาก ไหนๆเราก็ไม่ได้ทำ night routine มานานทางนี้มาเล่าชีวิตให้ฟังว่าช่วงนี้เป็นยังไงแล้วก็ทำ night routine ด้วยละกัน ก็อุ้มนะคะมีตั้งคำถามไว้ใน IG เนอะว่าเขาอยากถามอะไรก็ให้ถามมาเลย ก็คำถามแรกใช่ไหมที่คนถามมาเยอะก็คือถามว่าช่วงเนี้ยชีวิตเป็นยังไงบ้างใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราจะแทรกสกินแคร์ที่ใช้ด้วยละกัน อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือหน้าโทรมมากเลยตัวสีดำเนี่ยมันจะช่วยเรื่องรูขุมขนสีชมพูช่วยเรื่องกระจ่างใสนะคะ ชีวิตช่วงนี้เนี่ยรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะว่าทำงานที่โรงเรียนเยอะ ก็ตอนนี้นะคะ อุ้มเป็นผู้ช่วยของประธานนักเรียนอยู่ ก็จะมีงานแบบงานวันเกิดโรงเรียน งานแบบต่างๆ ยิบย่อยที่แบบว่าเราต้องคอยช่วย แล้วก็ตอนนี้นะคะ อุ้มอยู่ม.6 เนอะเพราะงั้นเราต้องเตรียมสอบมหาลัยด้วยใช่ไหมทำ port แล้วก็เรียนหนังสือติว GAT ติว PAT ติว A level ต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าก็ค่อนข้างล้นมือมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะขึ้น ล่าสุดก็คือไปถ่ายงานโฆษณามา อันนั้นก็น่าจะนับว่าเป็นการแบบ อะไรใหม่ๆในชีวิตปะแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอดู ก็คนถามเรื่องศิลป์จีนมาเยอะใช่ไหมว่าแบบเรียนเป็นไงยากไหมถามว่ายากไหมก็ยากอยู่ ต้องเล่าก่อนว่าโรงเรียนอุ้มอะจริงๆสอนภาษาจีนตั้งแต่ประถมแล้วถ้าจะไม่ผิดนะคะเป็นโรงเรียนสามภาษาแต่ ไม่เรียนไงไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็เลยไม่รู้ว่าภาษาจีนแต่ละอันอะคือแปลว่าอะไร ซึ่งเราก็มารู้คำว่าวอกันนี่คืออะไรตอนม.4 ที่แบบเลือกเรียนสายนี้จริง ๆ ถึงรู้ว่าอ๋อมันแปลว่านี้นี่เองตลอดที่ผ่านมาเรียนคือไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับอันนี้เลย ตอนแรกที่เลือกศิลป์จีน เพราะว่าเราไม่ชอบวิทย์ไม่ชอบคณิต แล้วก็ได้ยินมาว่าม.6 เราไม่ต้องเรียนวิทย์แล้วก็เลยโอเคงั้นฉันก็เรียนศิลป์จีนละกันเพราะว่าฉันจะได้หนีจากสิ่งที่ไม่ชอบ ก็เลยมาเรียนศิลป์จีนก็ได้รู้สึกว่าสนุกจะตายตอนนี้จะตายและเหลือสนุก มันก็แอบยากถ้าเราไม่ได้แบบอ่านเป็นประจำคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความพยายามแล้วก็ความขยันโดยที่ต้องแบบทบทวนค่อยๆแบบไปเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าเป็นคนเรียนจีนเก่งไหมก็ตอบเลยว่าไม่ คือฟังออกแต่ไม่สามารถที่จะแบบตอบโต้กลับไปได้เลยในทันทีด้วยภาษาจีนอะนะถ้าให้ฟังแล้วตอบเป็นภาษาไทยก็พอจะได้อยู่ ต่อมานะคะแล้วก็จะลงเป็น toner pad นะคะของ Nestle ตัวที่เป็นรุ่น Acne นะคะสีชมพูตัวนี้คือดีมากๆ อยากให้ลองมากเลยแล้วก็ช่วงนี้นะคะ คนถามว่างานเยอะไหม ช่วงนี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ มีถ่ายโฆษณาใหญ่ไปตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฉายตอนไหน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ งานรีวิวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ TikTok เป็นหลัก แต่คืออุ้มรู้สึกว่าช่วงนี้คนดู YouTube น้อยลง ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าแบบคนอื่นด้วยคนอาจจะไม่ค่อยเข้า YouTube กันแล้วไหม เพราะว่า YouTube พอแบบพูดถึงมันก็ดูเป็นคลิปแบบที่นานแบบ5นาที10นาทีอะไรเงี้ย แต่ถ้า TikTok มันจะประมาณแค่แบบ 15 วินาทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันเลยแบบอาจจะทำให้คนดูรู้สึกไม่เบื่อหรือเปล่าแบบลองคอมเมนต์บอกอุ้มไว้หน่อยก็ได้นะคะว่าช่วงนี้แบบชอบดู YouTube หรือว่า TikTok กันมากกว่านะคะหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็ลองบอกกันหน่อยอุ้มก็แบบเริ่มตามคอนเทนต์แล้วเหมือนกันใน TikTok ก็บอกได้นะว่าแบบอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่คนถามเยอะเหมือนกันแบบถามมาตลอดแต่ว่าอุ้มเลือกที่จะไม่ตอบเพราะว่าบอกคำถามก็แล้วกันคำถามก็คือถามว่าอยากที่จะเข้าคณะอะไรแล้วก็มออะไรสาเหตุที่เราเลี่ยงที่จะตอบเพราะว่ากลัวว่าถ้าสมมติเราบอกชื่อมหาลัยนี้ไปแล้วเราไม่ติดคือมันเขิน <laughs> จะยังไงดีมันก็จะดูอายอยู่อะไรเงี้ยคณะที่จะเข้าแน่ๆก็คือนิเทศนะคะแบบอยากเป็นเด็กนิเทศทำงานมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ตรงสายเรียนสายงานที่เราแบบทำอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติยื่นพอร์ตคิดว่ามันก็มีโอกาสติดมากกว่าคณะอื่นถ้าเราจะยื่นจริงๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะ3อันดับแรกที่อุ้มอยากเข้าจริงๆเลยสำหรับแบบเรียนนิเทศอะไรเงี้ยก็คือจะมีจุฬานิเทศอยู่แล้วเขาคือชื่ออยู่แล้วแล้วก็มีวารสารมทแล้วก็นวัตกรรมมสวนะคะ3ที่นี้คือแบบอยากเข้ามากๆถ้าติดได้ก็ดี ก็เอาใจช่วยกันได้นะคะอุ้มจะติดมไหนไหมนะคะซึ่งอุ้มจะยื่นพอร์ตตั้งแต่ช่วงตุลาจนถึงพฤศจิกาเลยของแต่ละมอที่อุ้มเช็คมาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนถามว่าให้รีวิวตอนช่วงเป็นดรัมเมเยอร์ว่าเป็นยังไงบ้างทรหดมาก <laughs> ด้วยความที่ว่าเราซ้อมหนักด้วยแล้วก็มีปัญหาด้วยคือจริงๆช่วงกีฬาสีมันเป็นช่วงที่มีปัญหาได้ง่ายที่สุดแล้วด้วยตอนนั้นคือแทบจะโดนเพื่อนแอนตี้ด้วยมั้งคือคนไม่เห็นเราไปซ้อมสถานที่ที่เราไปซ้อมอะมันหลบมุมแบบหลบมุมจนไม่มีใครเห็นคือถ้าคนที่เดินผ่านทางนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นครูเพราะงั้นครูอะจะเห็นแต่เด็กอะจะไม่เห็นเพราะส่วนใหญ่เขาซ้อมกันที่สนามใช่ไหมคะมันก็เลยไปซ้อมตรงนั้นจนแบบว่าจนถึงตอนนี้น้องบางคนก็ยังไม่รู้ว่านั่นคือสถานที่ซ้อมที่แบบอุ้มใช้ซ้อมดรัมเมเยอร์นะคะมันก็ไม่แฟร์กับเราเพราะเราก็โดนถล่มเยอะเหมือนกันตอนนั้นคือแบบเป็นซึมเศร้านะเพราะว่าโดนหลายๆเรื่องด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆเราก็เป็นสปอนให้สีเราเหมือนกันกองเกิงเราก็ให้ช่วยเหมือนกันลีดอย่างเงี้ยชุดนี้ก็เป็นคนช่วยหาเพราะงั้นการเป็นดรัมเมเยอร์นะคะบอกเลยว่าสนุกมากแต่ก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันจะมีการเจ็บปวดที่แขนเพราะว่าบางท่าก็จะช้ำอย่างของอุ้มก็คือที่ตรงข้อพับตรงแขนตรงนี้ก็เลยจะมีเขียวๆบ้างตอนซ้อมนะคะตอนนี้นะคะก็ทาสกินแคร์หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อมาเราจะทาครีมตัวกันนั่นเองค่ะแล้วก็คนถามว่าตอนนี้เรียนศิลป์จีนอะได้สอบ HSK ยังคือบอกเลยว่ายัง เรายังไม่ได้ไปสอบเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้กำลังติว HSK อยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะยังติวได้แบบนิดเดียวเองรู้สึกว่าอยากได้อีกนิดนึงให้แบบมันรู้ศัพท์ให้มันแม่นก่อนแล้วก็ช่วงนี้ใช่ไหมใกล้เข้ามหาลัยแบบได้อ่านหนังสืออะไรบ้างไหมตอนนี้มีสมัครติวค่ะติว GAT หาที่เรียน A level อยู่ถ้ามีก็แนะนำกันได้นะคะแล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีติวสำหรับสอบเข้ามหาลัยเหมือนกันแต่ว่าอุ้มก็ หาเรียนเพิ่มไว้ด้วยนะคะมีเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนจีนเพิ่มด้วยเผื่อแบบใช้คะแนนภาษายื่นเพราะอุ้มไม่ถนัดวิทย์คณิตจริงๆอ่ะก็เลยคิดว่าถ้าใช้คะแนนภาษายื่นอาจจะง่ายกว่าถือว่าชีวิตช่วงนี้นะคะก็โอเคอยู่แบบ พอจะใช้ชีวิตรอดไปได้สักพักหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็แอบเหนื่อยจากงานที่โรงเรียนด้วยนะคะไหนจะเครียดเรื่องม.6 ที่จะเข้ามหาลัยอีกเรื่องงานต่างๆนะคะแล้วก็หลายๆอย่างด้วยก็เลยทำให้แบบก็โอเคอยู่แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้ happy นะคะแบบไปเที่ยวไปแบบเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็โอเคชีวิตก็ happy ขึ้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบเปลี่ยนจากมัธยมจะไปเข้ามหาลัยนะคะก็เลยจะทำให้แบบอาจจะมีความตึงเครียดบ้างนะคะก็จะพยายามเข้ามหาลัยให้ได้ค่ะเราต้องมีมหาลัยเข้าแต่จะมอไหนก็ว่ากันอีกทีนึงเอาเป็นว่ายังไงถ้าคลิปหน้าเนี่ยใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอุ้มอิงก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะหรืออยากดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยลองพิมพ์คอนเทนต์มาก็ได้เพราะว่าอุ้มก็เริ่มตันคอนเทนต์แล้วเหมือนกันนึกไม่ค่อยออกแล้วว่าถ่ายอะไรดีเพราะงั้นก็ลองบอกกันมาได้นะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย